ทุกท่านนะครับแล้วก็ก็เป็นในนามของฝ่ายบริหารก็หรือขออวยพรและขออนุญาตติสิทธิ์ศิลป์หรือวสัยทัศน์ก็ศิลป์ศิลป์พวกเรับถือนะครับโปรดต่อมาทางประธานก็ให้พี่ๆทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง should to